Solve ได้โดย apply boundary condition สี่ condition ได้ integrating constant สี่ ตัว ใช้ MATLAB solve มาได้ solution เลยครับ ทีเดียวเป็น symbolic mathematics เป็น solution เลย solution นี้เอามา plot ได้ เราเห็น behavior ของการโก่งของคานได้เลย สะดวกนะ สามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวพอผมขอเปลี่ยนเกียร์นิดหนึ่งครับมาบอกว่าไอ้ symbolic แบบที่แกเกริ่นในตอนต้นเนี่ย เวลานั่ง solve ไปแล้ว มันตัน เพราะปัญหาทางวิศวกรรมส่วนใหญ่เนี่ย มันหา exact solution ไม่ได้ เพราะถ้ามันหา exact solution ได้หมดแล้วเราก็เราคงไม่มาใช้ CAE เราคงไม่มาใช้ numerical method นะนะ เราก็วิ่งสายอาจารย์ทางภาควิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ไปไปตลอด เราก็ได้ solution เสมอ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น ในงานทางวิศวกรรมปัญหามันมีความซับซ้อน ดังนั้นเนี่ยต้อง apply numerical method แล้ว numerical method เนี่ยกลายเป็นจึงกลายเป็นวิชาบังคับของของเด็กเรียนปริญญาตรี ทุกวันนี้หลากหลายมหาวิทยาลัยเลยนะครับ numerical method เนี่ยมีหลาย ๆ หัวข้อ ถ้าเราไปเรียนเนี่ยมันเป็นวิชาหนึ่ง semester เลย มีหลากหลายหัวข้อและหัวข้อที่สำคัญสำคัญที่มาใช้กับกับเอ่อเอ่อ CAE เนี่ยมีดังต่อไปนี้ครับ คือหัวข้อของการ solve simultaneous equation ระบบสมการทางพีชคณิต หัวข้อของการทำ numerical differentiation numerical integration แล้วก็การ solve O D E เช่นเดียวกันครับของปัญหาบางปัญหาที่ที่ถูก govern ด้วย O D E ครับ การ solve set of simultaneous equation นะผมขอขอยกตัวอย่างไปไปเร็วนะครับ MATLAB เนี่ยมีมี commands หลากหลายเลยครับ หา determinant หา matrix inversion uh, solve uh, set of simultaneous equation ด้วย L U decomposition หรือ Cholesky หรืออะไรเนี่ยหลากหลายทีเดียว หลายคนในที่นี้ถ้าได้ใช้โปรแกรม CAE เนี่ยหรือได้ใช้ numerical method คงชินกับกับกระบวนการเหล่านี้บ้างแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีสมการแค่ สาม สมการเองนะสามสมการ ห้า เอ็กซ์ หนึ่งลบ สี่ เอ็กซ์ สองบวก สอง เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สาม สาม เอ็กซ์ หนึ่งบวก สอง เอ็กซ์ สองลบ เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ หนึ่งลบ สอง เอ็กซ์ สองบวก สาม เอ็กซ์ สาม เท่ากับ หก โอ้ยไปนั่งเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์ให้ solve สามสมการสาม unknown หา x หนึ่ง x สอง x สาม สามสมการใช้ไปหนึ่งนาทีสองนาทีนะกว่าจะได้นะ ในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาแกโชว์ flow อย่างช่วงแรกเนี่ยสมการเนี่ยมันไม่ใช่มีเพียงสามสมการ สมการเนี่ยมันเป็น แสนเป็นล้านสมการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกระบวนการ solve ทำด้วยมือเนี่ยหนึ่ง forget it เลยทำไม่ได้ ท่านท่านลองอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมเขียนหนังสือ ซี เอฟ ดี อยู่เล่มหนึ่ง แล้วพอมาถึงไอ้ไอ้หัวข้อเนี่ย ผมเล่าเรื่องผมเขียนต่อไปนี้ Solve ซี เอฟ ดี Computational Fluid Dynamics ทุกวันนี้ปัญหาขนาดย่อมย่อมเล็กๆเนี่ย ที่ต่างว่ามีสัก ห้าหมื่น สมการ ห้าหมื่น สมการเองนะครับ ห้าหมื่น สมการนี้จิ๊บจ้อยจริงๆ ห้าหมื่น สมการเนี่ยก็ต้อง solve เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ไล่ไปจนถึง x ห้าหมื่น นะเนาะ ห้าหมื่น ตัว เพราะฉะนั้นทำด้วยมือไม่ได้อยู่แล้ว coefficient ของ x ห้าหมื่น ถ้าใครไม่ไม่ชินกับ matrix ก็ก็อย่าว่าอะไรกันนะไอ้ matrix เนี้ยก็คือ สาม สมการข้างบนนะครับ ก็คือ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ สอง บวก สอง เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สาม ก็คือสมการแรก เขียนอยู่ในรูปแบบ matrix เออ เราเรียน matrix ทำไมก็ไม่รู้ อาจารย์เขาจับผมเรียน matrix ทำไมต้องมาเรียน matrix matrix นี่บวกกันได้ ลบกันได้ คูณกันได้ หารกันไม่ได้เนาะทำให้ผม confuse มึนงง เรียน matrix เนี่ยเรียนไปก็เพราะว่า เวลามันมัน solve ด้วยมือมันมันนาน เพราะฉะนั้นต้องไปประดิษฐ์คอมพิวเตอร์โปรแกรมพอประดิษฐ์คอมพิวเตอร์โปรแกรมโดยการใช้ concept ของ matrix เนี่ยชีวิตมันจะสะดวกสบายขึ้นขึ้นเยอะเลยนะ ที่เมื่อกี้ผมเล่าตัวอย่าง ห้าหมื่น สมการ ห้าหมื่น unknown เนี่ยเป็นปัญหาจิ๊บจ้อยของการ solve ทางด้าน fluid flow เนี่ยทั้งลอง imagine ดูนะ ห้าหมื่น สมการ ห้าหมื่น unknown เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขเงี้ย ห้าหมื่น ตัวในแนวนอน แล้วก็มีทั้งหมด ห้าหมื่น แถวครับ ถ้าผมเอากระดาษมาต่อกันนะ มีกระดาษ แล้วผมต้องเขียนเลขห้าเลขลบสี่อะไร ซึ่งในทางปฏิบัตินะมันไม่เพียงไม่ไม่ใช่เลขห้าสวยๆลบสี่สวยๆ มันเป็น ห้าจุดสามสองสี่แปดหกสอง เป็นตัวเลขจุดนิยมเยอะๆนะครับ ผมว่ากระดาษมาต่อต่อต่อกันเนี่ย แล้วพยายามเขียน ห้าหมื่น สมการ ห้าหมื่น unknown คือ ห้าหมื่น ตัวทางนี้นะ แล้วก็เขียนทั้งหมด ห้าหมื่น บรรทัด ถ้าผมใช้เวลาเพียง ตัวละตัวละเขียนเลขห้านะ ซึ่งในทางปฏิบัติมีจุดนิยมด้วย ผมใช้เวลาเขียนเพียงตัวละหนึ่งวินาทีเนี่ย ผมจะใช้เวลาทั้งหมดในการเขียนเลขห้าเลขลบสี่เลขสองเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเลยนะ เดี๋ยวท่านท่านกลับไปกด calculator ก็ได้เกิดมานะ ผมหยิบปากกาเลย ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องนอนหลับเนี่ยนะแล้วผมก็เขียนเลยนะ มันจะใช้เวลาผมประมาณ แปดสิบ ปีในการเขียนกว่าจะเสร็จแค่ ห้าหมื่น สมการเอง นะ เพราะฉะนั้นท่านท่านเข้าใจแล้วนะวันนั้นวันนี้ท่านมาฟังผมเนี่ย โอ้ยลูกเราไปนั่งเรียนการ solve set of simultaneous equation สาม สมการ สาม unknown ในทางปฏิบัติเนี่ย ทางวิศวกรรมเนี่ยไม่มีใครเขา solve กันหรอก ในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นทุกวันเนี่ยมันเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนสมการแล้ว เมื่อกี้ แปดสิบ ปีนี้ยังไม่ได้ solve เลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นต้นเหตุให้จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์โปรแกรม จะต้องมีอะไรบางอย่างที่มีประสิทธิภาพสูงในการให้ได้มาซึ่ง solution นั้นๆครับ ทาง MATLAB เนี่ยเขาเขามีวิธีการการเรียนการสอนนะนะก็ก็ผมยกมาเป็นตัวอย่างแต่ไม่ควรใช้ MATLAB ในการประดิษฐ์ CAE software ทางด้านทางด้านทางด้าน CAE นะเพราะว่า MATLAB เนี่ยมันมันบรรจุอะไรเยอะมากทีเดียว ผมเคยไปไปสอบเด็กวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกคนหนึ่งที่มจธ แล้วเด็กคนนี้เนี่ยใช้ MATLAB ในการเขียนคอมพิวเตอร์โปรแกรม Finite Element Program แล้วถ้าโปรแกรมถ้าถ้าโปรแกรมเนี่ยตัว unknown มันน้อยๆเนี่ยเขาก็ run ได้ ถ้าโปรแกรมเนี่ยมันมันตัว unknown มันเยอะ เขาต้องนั่งรอเป็นวันเลย แล้วเขาใช้เวลาเป็นทั้งหมด หนึ่ง ปีในการเขียน Finite Element Program ด้วยภาษา MATLAB แล้วสุดท้ายต้องมาเขียนใหม่ด้วยภาษาอื่นนะมันเป็นมันเป็นอะไรที่มหึมามากทีเดียว แต่แต่สำหรับปัญหาเล็กๆเนี่ยมันก็ก็สะดวกนะครับทำ inversion backslash left division เนี่ยรายละเอียดพวกนี้หาหาอ่านได้ในหนังสือนะครับ สะดวกครับพวกนี้ ถ้าเขียนอะไรเล็กน้อยๆเนี่ยสะดวก อ่ะ เดี๋ยวขอถัดไปครับ numerical differentiation การ taking derivative numerically นะ ก็ก็มีฟังก์ชันแปลกๆ อันหนึ่งต้องการหา derivative ของเขา taking derivative เนี่ยทำได้โดยง่ายนะ เพราะเราหา closed form solution ได้ง่าย เกิดเราไม่อยากหา closed form solution คือ solution ที่เป็น x เป็น y เนี่ยนะ เราก็ใช้ MATLAB ก็ได้ ผมไม่ลงไปในรายละเอียดนะก็มีพิมพ์เป็นเป็นสมการเนี่ย สมการแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับ exact solution เนี่ยมันใช้ได้ทีเดียว approximate solution โดย numerical method เนี่ยได้ solution accuracy ไม่เลวเลยนะ เมื่อเปรียบเทียบกับ exact solution ขอเรียนว่าในทางปฏิบัติเนี่ย อย่างกราฟอันนี้นะครับ exact solution โชว์ด้วยสีชมพู ลายสีชมพู approximate solution ด้วย numerical method เนี่ยโชว์ด้วยจุดสีเขียว ในทางปฏิบัติเนี่ยเส้นสีชมพู exact solution นี้เราไม่รู้นะ ใช่ปะเพราะถ้าเรารู้เราคงไม่ไม่ทำ numerical solution นะเส้นสีชมพูไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีความรู้พื้นฐานของทางด้าน numerical method เราจึงจะรู้ว่าไอ้เส้นสีเขียวที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยมันมี solution accuracy มากน้อยอย่างไรนะแกทำสองสามตัวอย่างนะมี comment อื่นๆนะลองลองไปดูได้ ทั้งหมดทั้งปวงไม่ใช่อะไร แต่แกจะมาโชว์หนังสือแกตอนสุดท้าย <laughs> ผมเขียนมันขายดีนะ เขียน MATLAB นะผมเขียน Finite Element นี่ขายไม่ค่อยดีเลยเขียน MATLAB นี่คนใช้กันเยอะขายนี่จะพิมพ์ครั้งที่สองเมื่อเมื่อวันพฤหัสนี้เขาแจ้งมาว่า จะพิมพ์ edition ที่สองบอกอาจารย์ขายหมดละคนเริ่มรู้จักกันเยอะครับ หา gradient สามารถพลอตได้โดยง่ายครับอ่ะมายาขมที่เด็กปีปี ปีปีหนึ่งปีสองไม่ชอบ numerical integration ความเป็นอาจารย์เนี่ยจะต้องถูกถูกอาจารย์บุญสมถูกกรรมการคณะเนี่ยจับไปคุมสอบ คุมสอบ midterm เงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้คุมสอบ midterm ละแล้วคุมสอบ midterm ทีไรนะผมเห็นสิ่งต่างๆ ต่อไปนี้แล้วเนี่ย ผมจะ เอ๊ะแล้วอาจารย์เขายังให้เด็กนั่งทำรายละเอียดกันเยอะเลย วิชา Calculus หนึ่งวิชา Calculus หนึ่ง midterm exam เนี่ยอาจารย์อาจารย์ให้ให้ทำสามชั่วโมง midterm exam แล้วข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมันจะเป็นการทำ integration แกก็จะให้ฟังก์ชันอะไรแปลกๆมาแล้วเด็กก็นั่งทำนะโอ้โหเด็กสามชั่วโมงเนี่ยเด็กวิศวะนั่งทำจนครบสามชั่วโมงเลย เราก็เดินผ่านไปดูเนี่ยเราก็โอ้สมมติ integrate ศูนย์ถึงห้า x e to the minus x เนี่ยนะกด MATLAB ทุกวันเนี่ยมันออกมาเลยเป็นเป็น solution เลยนะเออเขายังให้เด็กทำนะแล้วก็ก็สมควรนะเด็กควรรู้บ้างนะแต่ท่านี้ข้อไม่ดีมันดังนี้ครับ ถ้าเด็กจำจำกระบวนการ integrate ได้ x e to the minus x อย่างถูกต้องเป็นกระบวนการเนี่ยเด็กจะได้เต็มสิบเพราะทำถูก แต่มีเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูหนังสือเพียงพอ หรือเขาจำแนวทางผิดเนี่ยแทนที่เขาจะได้สิบเขาอาจจะได้สี่แต้มอย่างเงี้ยนะเออมันมันเป็นส่วนหนึ่งนะโดยเฉพาะตอนผมสมัยเรียนผมจะไม่ชอบ ผมจะไม่ชอบไอ้ไอ้พวกนี้ ดังนั้นเนี่ยพอพอชีวิตมันเปลี่ยนไปเนี่ย เมื่อผมมีโอกาสแล้วผมมาบรรยายเนี่ย ผมจะจะพยายามเปลี่ยนแนวความคิดของผู้ฟังบอกว่านะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้แล้วนะ ท่านไม่ต้องไปเพ่งเยอะขนาดนี้แล้วนะ ท่านเพ่งเยอะเพ่งเยอะท่านก็ก็ดีนะ แต่จบออกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปใช้อะไรเยอะเท่าไหร่นะก็เห็นเห็นภาพกว้างขึ้น ใน MATLAB เนี่ยมีกฎเช่น trapezoidal rule Simpson rule Roboto rule อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเด็กถ้าเรียน numerical method เนี่ยจะจะเรียนกันมาในชั้น หรือเรียน numerical method เนี่ยอาจารย์บางทีเขาก็ให้ซอฟต์แวร์มา หรือบางอาจารย์บางทีก็ให้เราเขียนเขียนโปรแกรมเอง ดังนั้นเนี่ยเรารู้ว่า MATLAB ทำอะไร เราเปรียบเทียบ solution ความถูกต้องของ solution ของเราก็ก็ได้นะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันเมื่อกี้เนี่ยถ้า plot เนี่ยเป็นสีสีสีเขียวทำ trapezoidal rule เนี่ยแบ่งเป็นช่องๆเนี่ยเป็น area ใต้เส้นสีแดง เส้น dash line สีแดง โอ้ยเกิด error เต็มเลยนะเกิด error เต็มเลย อีกครั้งหนึ่งนะ integral sign คือการทำ summation หา area ใต้ curve แบบที่เราจำกันตลอดเลยตอนเราเรียนวิชา calculus ถ้าใส่ช่องเล็กๆเนี่ยนี่แกใส่ ห้า ช่องนะ ถ้าเปลี่ยนจาก ห้า ช่อง ห้า intervals เนี่ยไปเป็น ห้าสิบ interval เนี่ยปล่อยให้คอมพิวเตอร์มันทำเนี่ยก็กระพริบตาแค่นั้นเอง solution accuracy ออกมาเนี่ยสูงมากทีเดียวเกิด error น้อยกว่าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นต้น เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ถ้าเขาเรียนรู้ numerical method เขาก็จะมีมีศักยภาพ ดีทีเดียวนะครับ ในสไลด์ก็มีหลากหลายวิธีนะ มี trapezoidal rule Simpson rule Roberto integration บาง integration บางอันเนี่ยให้ solution accuracy สูงสูงมากทีเดียว อย่างเช่นหา solution ของ x to the e ไม่คูณกับ exponential e to the minus x เนี่ยนะครับ exact solution เนี่ยมัน approximate solution เนี่ยมันเข้าใกล้ exact solution ไปถึงจุดทศนิยมอันดับที่ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเด็กมีความรู้ทางด้าน numerical method เนี่ยเขาเขาจะได้ประโยชน์มากทีเดียวครับ หา เอ่อ area ของครึ่งครึ่งวงกลมเงี้ยเนาะเนี่ยทำ numerical integration หลากหลาย พิมพ์หนึ่ง commands ก็ได้ solution plot ออกมาก็รู้เลย อ่ะ มาถึงไอ้ไอ้ปัญหาที่แกแกเกริ่นไว้ symbolically จำได้ไหมครับไอ้ integrand ตัวเนี้ยหนึ่งส่วน square root หนึ่งบวก x กำลังสี่เนี่ยนะ เปิด integrating table ใด ๆ ในห้องสมุดใด ๆ ในโลกนี้หาไม่เจอ แต่เวลาเป็นวิศวกรต้องขึ้นไปโชว์หัวหน้า solution ต้องออกมาเป็นตัวเลขนะ ก็คือการหา area ใต้ curve สีแดง ก็ใช้ numerical method นะอันนี้อันนี้ก็ก็เข้าใจออกมาเป็น สามจุดสามศูนย์แปดสอง เป็นต้น ก็ยื่นให้หัวหน้าอ้าวหัวหน้าอุณหภูมิ สามจุดสาม ครับนะหัวหน้าจะไม่เอาตัวถั่วงอกกลับไป หัวหน้าต้องการผลลัพธ์ที่ที่ดูแล้วมี physical meaning นะเราเป็นเราเป็นวิศวกรนะนะ double integration triple integration ก็เช่นเดียวกันครับ อ่ะ มาถึงยาขมขนานแท้ละ โอ ดี อี โอ ดี อี เป็นยาขมขนานแท้ของของเด็กเอ่อเอ่อเอ่อปริญญาตรีเลย แล้วเมื่อกี้ผมโชว์ symbolic mathematics นะ นั่นหา exact solution ได้ ในกรณีที่ไม่สามารถหา exact solution จาก โอ ดี อี ได้ ซึ่ง โอ ดี อี ส่วนใหญ่มันหา exact solution ไม่ได้เนี่ย MATLAB มีหลาย commands เช่น โอ ดี อี ยี่สิบสาม สี่สิบห้างั้นไปนั่งดูเองก็ได้นะครับแต่ผมไม่ไม่ไม่ขอลงไปในรายละเอียดนะครับ linear โอ ดี อี อย่างเงี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยหา solution ได้โดยง่ายเลย non linear โอ ดี อี ก็หา solution ได้โดยง่ายเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตใครโยน โอ ดี อี มาให้เราเนี่ยนะ เรารู้วิธี numerical method จะแต่งโปรแกรมเองก็ได้ หรือจะใช้ MATLAB หรือใช้ Maxima หรือใช้โปรแกรมอื่นก็ได้เนี่ย เราโยนตัวเลขกลับให้เขาได้ได้เลยครับเช่น so dy by dx เท่ากับ cosine x นะจาก x จาก ศูนย์ ถึง เจ็ด initial condition y ศูนย์เท่ากับ หนึ่ง exact solution คือ sin x บวก หนึ่ง เนี่ยทำแค่นี้กดง่ายๆ เป็นตัวอักษรสีฟ้านะ ได้เป็น solution ออกมา plot ได้เลย O D E ยี่สิบสาม command นะแกโชว์ error รบรบกวนเรากลับไปดูที่บ้านนะ error เนี่ยน้อยมากทีเดียว เส้นสีแดงคือ exact solution จุดสีเขียวคือ approximate solution อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาในทางปฏิบัติไม่รู้เส้นสีแดง เพราะฉะนั้นจะรู้ว่าจุดสีเขียวมี accuracy สูงมากน้อยอย่างไรเนี่ย เราต้องรู้กระบวนการใน numerical method นั้นๆ เราถึงจะตอบได้ว่าเส้นสีเขียวมี accuracy สูงมากน้อยอย่างไร เพราะสีแดงเราไม่รู้นะครับ O D E สี่สิบห้า ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง Runge-Kutta method ใช้ combination ของ Runge-Kutta fourth และ fifth order ครับ Runge-Kutta หลายคนเรียน numerical method มาคงเข้าใจนะครับ เขาใช้เขา based on Taylor series expansion แล้วใช้ Taylor series expansion เช่น expansion เนี่ย solution accuracy มันจะสูง ก็ทำเป็น solution ออกมาโชว์ ผมกดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวกดกดไปเรื่อยๆ non linear O D E ก็บางกรณีนะทำได้ ถ้า numerical method นี้ทำได้หมดนะ แต่ exact solution บางกรณีทำได้ มี O D E แปลกๆ ที่สูงขึ้นไปแล้วใช้ multi step method คนไหนที่เคยเรียนเรียน numerical method มาแล้วนะ คงจะรู้ว่าก็มีมี single step method มี multi step method multi step method เนี่ยจะกิน C P U time มากขึ้น แต่ solution accuracy เขาจะสูงมากทีเดียว เราเข้าใจ numerical method เราก็จะจะจะรู้จะรู้ชัดเจนเลยว่าเราทำถูกต้องแล้ว อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองกลับไปนั่งกดที่บ้านบ้านเอา มีอีกอันหนึ่งครับ เขาเรียก stiff O D E stiff stiff นี่แปลว่าหนืดแข็งเกร็ง ไอความหมาย stiff ทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นดังต่อไปนี้ครับ งานทางวิศวกรรมบางงานเนี่ยมันถูก govern ด้วย differential equation ที่เป็น stiff เรียกว่า stiff O D E ยกตัวอย่างเช่นสมการนี้นะครับ เป็น stiff O D E เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของ solution เนี่ยมันไม่ smooth ไปตลอด มันเปลี่ยนไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนทันทีทันใดครับ ถ้าเรามี numerical method ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยมันไม่สามารถ capture เส้นสีชมพูได้ มันมันมันหลุดอ่ะ มันหลุดจากเส้นสีชมพู ถ้าเรามีความรู้ที่ชัดเจนเนี่ยเราสามารถที่จะ capture สิ่งเหล่านี้ได้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในงานที่มีความซับซ้อนสูงนะ อย่างเช่น เช่นอย่างเมื่อเช้าเนี่ยแกโชว์ shock wave บนบนเนี่ยบนบนขีปนาวุธ shock wave บนขีปนาวุธอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่น density ของอากาศวิ่งเข้ามาเนี่ยแล้วพอมันผ่าน shock wave เนี่ย density ของอากาศจะเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันเลยครับจะถูก govern ด้วยด้วย differential equation แล้วถ้าเรา solve differential equation นั้นอย่างไม่เหมาะสม solution ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเราไม่รู้ exact solution เนี่ย solution ที่เกิดขึ้นก็จะไม่ accurate ดังนั้นคนที่ solve ปัญหาเหล่านี้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งจำเป็นต้องมีความรู้ของคณิตศาสตร์ผสมผสานกับ numerical method นะครับ Stiff O D E นี่ทำได้ได้หลาย ๆ แบบ เช่นนี้ก็อันนี้ก็ Stiff O D E นะครับ ฝากฝากไปนั่งนั่งดู ผมผมยกตัวอย่างอันเนี้ยผมดึงมาจากหนังสือ Numerical Method ผม เพราะมันดูง่ายทีเดียว ท่านท่านลองสังเกตดูนะ d square y dx square บวก สอง dy by dx บวก สี่ y เท่ากับ ศูนย์ x อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สาม ครับ มี initial condition y ศูนย์เท่ากับ สอง dy by dx ศูนย์เท่ากับ ศูนย์ มันเป็น second order differential equation นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย integrating constant มัน สอง ตัว เรา solve second order O D E เนี่ย โอ้ย ไปเปิดหนังสือ differential equation นั่งค้นอยู่พักหนึ่ง นั่ง derive อีกสัก ยี่สิบ นาที อย่างถูกต้องออกมาเป็นอย่างเงี้ย สอง e to the minus x cosine square root สาม x อะไรเงี้ยนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า differential equation รูปแบบง่ายๆเนี่ย ก่อให้เกิด exact solution ที่รูปร่างค่อนข้างซับซ้อนทีเดียว สองสิ่งเกิดขึ้นครับ อย่างที่แกเรียนตอนตอนตอนต้นช่วงช่วงหลังนี้หนึ่งอาจารย์ครับ อาจารย์มาให้ผม solve อันเนี้ยเกิดขึ้นในงานปัญหาจริงทางปฏิบัติอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เพราะผมผมก็สร้างง่ายๆนะ เพื่อที่ผมจะหา solution ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสองอาจารย์ได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยอาจารย์รู้ไงว่าถูก อ้าวก็แทนกลับนะครับ ก็คือ